มาเจอซุปครับผม
ซุปหน่อไม้
คันบ่พ้อคันบ่ อยู่หม่องจั่งซี้ก็บ่ได้เห็นกันเนาะ
เห็นกันอยู่ในเครื่องนี่แหละ
<laughs>
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งไปเจอกันเวลาเด้อพี่น้องครับ
วันที่แปดกุมภา
เออล็อกไว้ในเด้อนางเอกประจำทีมงานน่ะนะ ล็อกไว้ใน
<laughs>
บอกคนล็อกคิวไว้เลย
เพิ่นถามอยู่มีข่อยบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้างจ้างเมียขึ้นเวทีกูอะ ไผที่เก่งห้าวกู
เออ
เพิ่นมีการตีกลองมาอันคือ วี ไอ พี บอก
เออ
เออ
มึงมี
แค่นี้เฮ็ดงานยังไปเที่ยว
แอนมึงมีหน้า
บ่
มึงมีหน้าที่มาสร้างความมวลมึงบ่มีหน้าที่มวลครับมึงเป็นศิลปินครับ
เพิ่นว่าแม่นแม่นแม่นปีหน้าคันเฮาบ่ได้ไปเฮาก็ไปเที่ยวเนาะพุ่นเด้
เออ
ที่แรกคิดว่าคิดว่าสิไปเที่ยวคิดว่าสิ
ท่านก็ประกาศท่านนี้เลยนะครับผมห้วยไร่อีลีน่าครับผมแอนอรดี เวทีบอยศิริชัยครับผมเพิ่นอาจจะได้คอขึ้นกันแล้วแต่หัวหน้าผู้เสียขึ้นบ่เนาะก็เบิ่งเอาครับเบิ่งแย่งกันไปขออนุญาตเด้อครับหัวหน้า
ที่แรกที่แรกบ่ได้คิดว่าสิไปแสดงซ้ำว่าสิไปว่าสิไปแต่เบลหาคิวมาซุปีเด้มันหั้ง
แม่นแม่นแม่น
ถ้าเป็นช่วงนั้นคัน
ค่ะ
คันบ่หาไว้ก่อนมันก็สิติด
แม่นแม่น
ถามทุกปีอ่ะ
อีหมอลำซุมเฮาเนี่ย
ตั้งแต่ปีแรกๆพุ่นเนาะ
หมอลำซุมเฮามันระดับโลกเลยเด้ถ้ามันเว้ากันความเป็นจริงในเรื่องของการของตารางงานเรื่องของความนิยม
เออ
เงินหมุนเวียนเป็นพันๆล้าน แต่บ่แม่นว่าเขาผู้เดียวเด้อมันหมุนเวียนสิมัน
แม่นครับ
หาเลาะยืมเงินอันหัวหน้าคณะบ่ไหวเด้อสูเด้อ
เออ
ลูกเขาเจ้าเป็นพันแต่ละแต่ละคณะจ้างเขาไปนั่นฮอดโตหัวหน้าฮอดสี่พันบ่พูด
เอ้า เว้าเว้าเว้าแนวนี้ล่ะหาเรื่องให้กันเด้นี่ สรรพากรเพิ่นทั้ง <laughs> เพิ่นทั้งเล็งมาเลย
เออเพิ่นจะเอาเนี่ยอยู่ เวลาเขาก็ตามนั่นละเขาหน้าที่เขาหาได้ให้เขา
แม่นครับมันเป็นหน้าที่อยู่แล้ว
เฉลี่ยเฉลี่ยกัน วินาที เอาตามนั้นละพี่น้องครับเบิ่งแย่งกันเด้อนะครับ
พ้อกันอยู่ห้วยไร่อารีนาปีที่สามแม่นบ่ครับ
กัน ครับผม ปีที่สี่
ปีค่ะ
ปีที่สี่
ปีที่สี่
ปีที่สี่นะฮะปีนี้เป็นเดือนกุมภา
เดือนกุมภา
กำลังอากาศดีช่วงนั้น
อากาศกำลังดีๆ
เตรียมตัวกดบัตรวันที่หนึ่งมิถุนาค่ะ
เริ่มกดบัตรหนึ่งมิถุนายนนี้เลยแม่น
ใช่ค่ะ
ครับ
บ่ครับ ผู้ใดกดทันก็ได้มีการจำกัดพร้อมแม่นบ่
ยังไงก็ขอฝาก แม่นแม่น
จำกัดค่ะ
คนหนึ่งห้ามกดเกินห้าใบ
เออ
ปีที่แล้วปีที่แล้วบัตรบัตรเฮาเบิดตั้งแต่สามชั่วโมงแรก
มาเว้าคือจั่งเขาอั่นจำกัดซื้อน้ำมันหมูตะกี้แท้
เออเออเออ
น้ำมันพืชตะกี้
บ่จำกัดบ่ได้เพื่อนมันนั่นนั่น
เออ
คือจังได๋คนอย่างอันฮอดใกล้สิฮอดมื้อเนาะ เพื่อนเทว่าท่านเพื่อนเทแปดสิบใบเทแม่งหมดแบบนั้นเขาเอิ้นมาซื้อไปขายต่อ
เขาเขาเขาซื้อไปขายต่อ
ทีนี้ก็ไม่ต้องจำกัดให้ผู้อยากไปรีบได้ไป
แต่แต่ข้อยดีใจนำเจ้าอีหลีคือภาพที่เห็นมันมันเจ้าเป็นคนเดียวที่ที่เป็นศิลปินแล้วมาเฮ็ดแล้วมันมันเกิดมันฟูแฮงเป็นศักดิ์ศรีของ เพราะปกติ
ครับ
สิมีผู้จัดแม่นบ่
ครับครับครับ
ผู้จัดหรือเอกชนเพิ่นมาจัดแบบเอาศิลปินไปขึ้นเวทีเนาะ
ถ้าว่าความความความเป็นเฮาเฮาว่า
แต่นี่ เจ้าเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยเด้
<laughs> คือศิลปินจัดเองมันก็เลยฮู้จักว่าศิลปินมักแบบใดมักอยู่แบบใดอ่าแฟนเพลงเพิ่นมักเบิ่งแบบใดแท้
เฮาเป็นคนทำงานของแท้เนาะ
แม่นถ้าเป็นผู้จัดเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจเรื่องพวกนี้ว่าตกลงแล้วความบันเทิงเนี่ยมันเฮ็ดจังไดจังสิได้เงินแต่เฮาว่าเฮ็ดจังไดมันจังสิม่วน จุดประสงค์มันต่างกันที่เนี่ยโอเคแหละผลพลอยได้มันอาจจะเป็นเป็นเงินเป็นทองมาอ่า
เป็นเงิน
มันก็เป็นผลพลอยได้มาแต่ว่าเจตนาเฮาคือเฮ็ดจังไดมันจังสิม่วน
แม่น แต่เจ้าเป็นตัวแทนหมู่บ้านอีหลีเป็นความภูมิใจของศิลปินนักร้องเลย
อ๋อ
นะปีนี้ใจเกินร้อยได้ไปมีส่วนนะครับในคอนเสิร์ตอารีนาเสียงอีสานก็มีคือเก่า
ครับ
ครับเสียงอีสานก็มีเหมือนเดิมนะครับ
เสียงฉันมือแรก
วงแม่เฒ่าบ่เอาว่าได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่าลูกสาวขึ้นแต่ว่า
เออ
วงกันใจเกินร้อยต้องยอมรับว่าฟีเวอร์ครับนี่คือวง
เอาเข้าอันนี้บ่
วงแห่ง นี่จะเลือดใหม่คนอีสาน
ที่จริงเราเป็นเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกับเพื่อนเนี่ยครับ
แม่นครับรุ่นเดียวกันครับ
ขอเป็นหมู่กันปีตอนนั้นไปงานอยู่เนี่ยของอยู่เชียงไออยู่แม่สอด
อ่าแม่นแม่นแม่น
ได้ไปถามอายุใส่กันเนี่ยขอเป็นเพื่อนกันตอนนั้น
เป็นเชี่ยวกันแต่ว่า
แล้วหลังจากหันมาเขาก็เจอโควิดเลยเนี่ย
แม่น
จากคอนเสิร์ตที่เจ้าไปขึ้นอยู่แม่สอดปุ๊บอาทิตย์ต่อมานี่คือโควิดเข้ามาเลย
ได้พักผ่อนกันอยู่สองสามปีครับ พักผ่อนโอ้ยตอนนั้นวงกำลังเฟื่องฟูเนาะแต่อีบาป คือเฮาผู้โตผู้เดียวเฮาก็บ่ปานใดแต่ว่าวงโอ้จังมันจักชีจักลงทุนอย่างแน่
แม่นครับ เด็กหน่อยบางคนก็บอกกลับไปอยู่
พี่หน่อย
ครับ
เราคือสะอ่อนหลานแท้
เออ
อยากเห็นไหม
อยู่กรุงเทพนี่เดี๋ยวนี้
อ๋อเหรอ
แม่นเพราะว่าเอามาเมื่อวานนี่ไปรายการของอาต่อยเลยเลยได้พาเด็กน้อยมาอยู่กรุงเทพนั่นช่วงนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวพี่น้องเจอกันครับ
ครับเจอกันครับ
โอ้ดีใจดีใจมื้อนี้ได้เจอกันนะครับผม